สวัสดีค่ะ ร้านอำนาจเครื่องมือเกษตรวันนี้จะมา อัปเดตรถไถที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเดิมๆจากญี่ปุ่นเลยให้ชมทีละคัน นี่เลยเริ่มคันแรกเลยค่ะ ยันมา F สิบห้า ดี สิบห้าแรง สามสูบดีเซลขับ สี่ ดับเบิลยู ดี มาพร้อมกับโรตารี่พรวนดิน อันนี้เครื่องแบบว่ายังไม่ได้ เอ่อทำความสะอาด ประมาณนี้
สุด
สามสูบ
ครับสี่
ขับสี่ด้วย แล้วก็อันนี้จะเป็นคูโบต้า บี ห้าพัน สองสูบดีเซล สิบเอ็ดแรง โรตารี่มีพร้อม อันนี้ก็จะเป็นคูโบต้า บี สิบสี่ สิบสี่แรงเหมือนกัน สามสูบ นี่เดิมๆเลย
ครับสี่
ขับ สี่ ดับเบิลยู ดี ด้วย แล้วก็มีโรตารี่ คันนี้ก็จะเป็น บี หกพัน คูโบต้า สามสูบ อันนี้ก็จะอยู่ประมาณ สิบสาม สิบสี่ แรงได้ใช่ไหม
ใช่ ตัวนี้อยู
กี่แรง
่ สิบเอ็ดแรง
สิบเอ็ดแรง สองสูบ ขับ สี่ ดับเบิลยู ดี อันนี้ เจ็ดพัน จี เจ็ดพันหนึ่ง
สามสูบ
สามสูบแล้ว
สี่
ขับ สี่ ดับเบิลยู ดี มีโรตารี่ด้วย แล้วก็อันนี้จะเป็นฮิโนโมโต้ ซี หนึ่งสี่สี่ สิบสี่แรง สามสูบ
ครับสี่
แล้วก็คันสุดท้าย เอ้ย ยังไม่สุดท้าย อันนี้จะเป็น Mitsubishi เอ็ม ที หนึ่งแปดห้า สิบแปดแรง สามสูบ แห้งๆเลย ฝนไม่ตก แล้วมีอีกคันต่อไป
มีโรตารี่ทุกคัน
รถมีโรตารี่ทุกคันเลย แล้วก็อันนี้ Mitsubishi เหมือนกัน ดี หนึ่งสี่ สิบสี่แรง
สามสูบ
สามสูบเหมือนกัน
ครับสี่
ขับ สี่ ดับเบิลยู ดี มันจะเป็นคูโบต้า แอล พันห้า เพลาเดียว สองสูบ
สองสูบ
อันนี้จะเป็น
สิบห้าแรง
เพลาเดียว สิบห้าแรง มีโรตารี่พ่นดินให้ แล้วก็คันนี้จะเป็น Mitsubishi เอ็ม ที หนึ่งห้า อันนี้เอาฝากระโปรงไปทำอยู่ รถพร้อมใช้งานเรียบร้อยคันนี้ เป็นผ่านตัดหญ้า แล้วก็คันนี้ชิบูล่า เอส ดี หนึ่งแปด สิบแปดแรง สองสูบ ขับ สี่ ดับเบิลยู ดี สองเพลาเหมือนกัน อันนี้มีผ่านตัดหญ้าด้วย แล้วก็อันนี้อิซากิ
ที เอ็ก
ที เอ็กซ์ หนึ่งสอง
หนึ่งสามสิบสามแรง
หนึ่งสาม สิบสามแรง สองสูบ ขับ สี่ ดับเบิลยู ดี ด้วย นี่อิซากิแลนโฮป สิบหกแรง หนึ่งหกห้าแลนโฮป
นี่ไม่มีฝาข้างอ่ะ
สาม ไม่มีฝาข้างมาอันนี้สามสูบเหมือนกัน อันนี้ก็ ที ยู อิซากิเหมือนกันสิบห้าแรง สามสูบแล้ว ต้องดูฝั่งนู้น ขับสี่ทุกคันเลย แล้วก็นี้ชิคุไลหนึ่งคันสิบแปดแรงสองสูบ มีโรตารี่ให้ทุกคัน จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นขับสี่หมดเลย ประมาณนี้คร่าวๆ ขอบคุณค่ะ